อนุญาตถามค่ะหลวงตา
ชื่ออะไร
ชื่อออดค่ะเมื่อประมาณสัก
ออดชื่อออด
ออดค่ะที่มาจากมุกดาหารเมื่อสัก 3-4 สัปดาห์ที่แล้วค่ะหลวงตาทีนี้มาสอบถามหลวงตาหลวงตาก็บอกว่าให้กลับไป ฝึกอานาปานสติอะค่ะแล้วก็พิจารณาอาการ32เมื่อใจสงบแล้วอะค่ะ คราวที่แล้วหลวงตาแนะนำแบบนี้ทีนี้ก็เลยไปลองพยายามปฏิบัติดูอะค่ะปรากฏว่า เหมือนจะพยายามนั่งสมาธิอะค่ะหลวงตาก็ ไม่เป็นโรคเป็นภัยอะค่ะคือฟุ้งซ่านแล้วก็ง่วงนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ก็เลย ลองไปเดิน ใช้เดินแต่ก็ งงๆมึนๆเหมือนโดนน็อกอะค่ะว่าเอ๊ะเราต้องเอาความรู้สึกหรือเอาอะไรไว้ยังไงที่ไหนอะค่ะเวลาเดินนะคะหลวงตา หรือว่ามันต้องให้สงบไปกว่านี้ถึงเราจะถึงจะเริ่มพิจารณาร่างกายหรือว่า เราแบบมโนขึ้นมาได้เลยว่าเราจะ แบบเห็นตัวเองเป็นกระดูกเป็นอะไรอย่างนี้ไปเลยเนี่ยค่ะ
ถ้าเชื่อหลวงตานะ ทิ้งหมดเลยได้ไหม
หมายถึงว่าทิ้ง ทั้งกาย
ที่ถามมาทั้งหมด
ที่ผ่านมาทั้งหมด
ที่ปฏิบัติมาทั้งหมดที่ถามมาทั้งหมดที่สงสัย
ค่ะ
ทิ้งทั้งหมดที่ผ่านมาที่ปฏิบัติมาทั้งหมดและก็
ค่ะ
ที่จะไปเอาอะไรในอนาคต จะทำให้มันถูกต้อง ที่จะไปรู้ไปเห็นไปได้เป็นอะไรในอนาคตทิ้งทั้งอดีต ทิ้งทั้งอนาคตปัจจุบันก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไร ในปัจจุบันนี้ได้ไหม ทิ้งให้หมดในปัจจุบันนี้เลย ไม่แสวงหาหนทางไม่แสวงหาถูกหาผิด ไม่แสวงหาเหตุผลไม่แสวงหากรรมวิธีใดๆ ที่ปฏิบัติมาที่ผ่านมาในอดีตทั้งหมดทิ้งให้หมด ความรู้ความเห็นความเข้าใจทั้งหมดในอดีตทิ้งให้หมด ความที่จะพยายามหาหนทางให้ถูกต้องไม่ให้ผิด ที่จะไปเอาอะไรให้ได้ให้เป็นอะไรในอนาคต ที่จะให้รู้แจ้งให้รู้ธรรมบรรลุพระนิพพานในอนาคตก็ทิ้งให้หมด ปัจจุบันก็อยู่ด้วยความไม่ยึดมั่นถือมั่น
งั้นขออนุญาตอีกสักคำถามนะคะหนูก็ยังงงๆอะค่ะวิธีการทิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่รบกวน
ไม่ทิ้งยังไม่ทิ้ง
ยังไม่ทิ้ง
ว่าในใจยังไม่ทิ้ง ยังไม่ทิ้งก็เลยจะถามต่อถามต่อถามต่ออ้าวถ้าทิ้งแล้วจะไม่ถามต่ออ้าวถ้าถามอนุญาตให้ถามต่อได้
ค่ะไอ้ตอนที่แบบว่าส่งจิตออกนอกปุ๊บเราละถูกไหมคะละแล้วเราก็กลับมาที่ลมหายใจทีนี้พอ จังหวะที่หลวงตาบอกข้อ2คือไม่สยบไว้ภายใน
ถ้าทิ้งหมดมันจะไม่มีทั้งสามข้อ
เรา ก็จะ ค่ะ
ถ้าทิ้งหมดในปัจจุบันจะไม่ได้มีทั้งสามข้อ
จะไม่ต้องทำอะไรเลยปล่อยทั้งหมดอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ทิ้งหมด แล้วมันก็จะไม่มีเลยทั้งสามข้อ ไม่ส่งจิตมันจะไม่ส่งจิตออกไม่หลงส่งจิตออกนอก ไปหาอะไรเพราะทิ้งหมดแล้ว และมันไม่สยบติดอาการภายในดีรักชั่วชังเกลียดทุกข์รักทุกข์ แล้วก็ข้อสาม มันจะไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรเลย
ทีนี้เราจะแล้วเราจะไปอยู่ตรงไหนของโลกอะคะหลวงตา
ไม่มีเรา
ไม่มีเรา
สัพเพธัมมานัตตา
ค่ะ ค่ะ
พุทธเจ้า รู้แจ้งพุทธเจ้าทุกองค์ รู้แจ้งสัจธรรมว่าไม่มีเราสัพเพธัมมานัตตาธรรมทั้งที่เป็นสังขารเกิดดับและธรรมที่ไม่เกิดไม่ดับไม่เกิดไม่ตายไม่มีตัวเราไม่มีของของเรา ไม่มีตัวเราไม่มีของของเราแม้แต่น้อยหนึ่งนิดหนึ่งปรมาณูหนึ่งก็ไม่มี ไม่มีเลย
มันเหมือนมันจะดิ้นรนหาที่เกาะค่ะหลวงตามันเหมือนแบบ
ก็เพราะว่ายึดว่ามีเรามันก็เลยจะต้องเอาตัวเราไปเกาะ
เหมือนมันพยายามจะเอ๊ะต้องมีอะไรเกาะเกาะเกาะไว้อย่างเงี้ยค่ะ ต้องละ
ก็เพราะว่านั่นแหละคือตัวทุกข์ที่แท้จริง
ค่ะ
ไอ้ตัวจะพยายามหาที่เกาะให้แก่ตัวเรา เมื่อมีที่เกาะ ก็ต้องมีที่ยึดมีที่หมายวิญญาณก็ต้อง ไปเวียนว่ายตายเกิดได้เป็นกิเลสอวิชชากิเลสตัณหาอุปทานและทุกข์ภพชาติเรื่อยไปเพราะว่า มีที่เกาะ ไม่มีที่เกาะก็ไม่มีตัวเราไม่มีตัวเราก็ไม่มีที่เกาะ เมื่อมีตัวเราเราก็เลยหาที่เกาะ ธรรมชาติที่แท้จริง ไม่มีตัวเราจึงไม่มีที่เกาะให้แก่ตัวเรา ไม่มีตัวเราไม่มีจิตของเรา มันจึงไม่ต้องหาที่เกาะให้แก่ตัวเราและหาที่เกาะให้แก่จิตของเรา ที่เกาะที่ยึด
มันก็งงๆอะค่ะหลวงตายังมีความงงๆ
เป็นยังไงล่ะมันงงๆอะไร มันงงๆอะไรถามได้
มัน ไม่รู้จะไปทางไหนเลยอะค่ะเหมือนแบบไอ้พอแบบมันเหมือนแบบ
ไม่มีผู้ไปไม่มีที่ไปไม่มีผู้ไปไม่มีผู้มาไม่มีผู้ตั้งอยู่
ไม่มีผู้มา ค่ะ
พุทธเจ้าตรัสว่านั่นแหละ คือที่สุดแห่งทุกข์ ธรรมชาติที่ไม่มีการไปไม่มีการมาไม่มีการตั้งอยู่
แล้วสมมติว่าเราไม่ไปไม่มาแล้วมันยังเหลือร่างกาย นี้เราก็ทำประโยชน์ไปไม่เหลืออะไรใช่ไหม
ไม่เหลืออะไรเนี่ยเดี๋ยวมันก็ดับไปเอง
สมมติว่า
เดี๋ยวมันก็ดับไปเองอะนะไม่ต้องไปเหลืออะไรหรอกเพราะว่าร่างกายรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเดี๋ยวมันก็ดับเองเดี๋ยวมันก็ดับไปหมดลมหายใจมันก็ดับไปเอง
ร่างกายที่ อ๋อเดี๋ยวก็ดับไปเองโดยธรรมชาติค่ะ ณขณะที่มันยังมีอยู่เราก็ทำประโยชน์ไปปกตินี่ใช่ไหมคะ
ใช่ก็ทำประโยชน์ไปตามปกตินั่นนะพูดคุยกันสอนธรรมะ
ค่ะ
ก็แค่นั้นแหละทำประโยชน์ที่ไม่ให้ผิดศีลธรรมไม่ผิดกฎหมายแค่นั้นเอง
ค่ะ แค่นั้น
ชีวิตก็ไม่เดือดร้อน
ค่ะ
เป็นสัมมาชีโว ในอริยมรรคมีองค์8
จะพยายามลองศึกษาดูค่ะขอบคุณค่ะหลวง
ไม่ใช่ต้องเดี๋ยวนี้ต้องเดี๋ยวนี้
ต้องเดี๋ยวนี้ด้วย ค่ะ
เพราะว่า ยังไม่ทิ้งหมดยังไม่วางหมด ยังหาหนทางทิ้งปล่อยวางการหาหนทาง ความพยายามที่จะหาหนทางให้หมด ทิ้งความสงสัย ความดิ้นรนความพยายามแล้วมันจะรู้เองเข้าใจเองเห็นเอง รู้แจ้งเอง แต่ไม่ใช่ทุกคนใช้วิธีนี้ได้หมด มีเรานี่แหละที่ใช้วิธีนี้ได้แต่ไม่ใช่ทุกคนใช้วิธีนี้ได้ ตอนเราสังเกตเราจะเห็นว่าหลวงตาสอนทุกคน แม้แต่ไม่ต้องทุกวันล่ะแค่เช้าเนี้ย ยังสอนไม่เหมือนกันเลย มันคล้ายจะเหมือนกันแต่เอาเข้าจริงไม่เหมือนกัน สอนใบก็อย่างหนึ่ง สอน ออยก็อย่างหนึ่ง สอนเราก็อย่างหนึ่ง100 คนก็100 อย่างพันคนก็พันอย่างหมื่นคนก็หมื่นอย่างแสนคนก็แสนอย่างล้านคนก็ล้านอย่าง มันจะเหมือนคล้ายจะเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันในรายละเอียด เพราะ บุญวาสนาบารมีสร้างมา ไม่เหมือนกัน แต่ของเราใช้วิธีนี้ได้ หลวงตามั่นใจ
ขอบพระคุณหลวงตาค่ะ
อย่าเพ้อ เอา วางให้หมดก็ได้เหมือนวางไม้อะ วางให้หมดเลย วางหมดใจ วางหมดตัววางหมดใจ ไม่เหลืออะไรเลย ไม่เอาอะไรเลย ไม่อยากได้อยากรู้อยากเห็นอยากเป็นอยากเข้าใจอะไรเลย วางหมด ที่หลวงปู่ดูลย์อตุโลพ่อแม่ครูบาอาจารย์เจ้าจิตท่านว่า โลกอ่ะมีแต่ความโลภมากขึ้นไปจนไม่มีที่สิ้นสุด โลกมีแต่ความมีมากขึ้นไปโลภมากขึ้นไปไม่มีที่สิ้นสุด แต่ธรรมสิ้นสุดที่ความไม่มี ธรรมสิ้นสุดที่ความไม่มี ไม่มีผู้ได้ผู้ถึงผู้เป็น ไม่มีผู้ไม่ถึง ไม่มีผู้ไม่ได้ไม่มีผู้ไม่เป็น ไม่มีผู้ถึงไม่มีผู้ได้ไม่มีผู้เป็น ไม่มี อยู่กับความไม่มีและตายไปกับความไม่มี ในโลกมีความสามารถเพียงใด ที่จะแสวงหาแล้วก็แสวงหาได้ที่ไม่ผิดศีลธรรมไม่ผิดกฎหมายเป็นสัมมาชีโว แต่ใจ จบที่ความไม่มี ไม่เป็น ไม่เหลืออะไร และพร้อมเสมอ ที่สุดดับสนิทไม่เหลือไม่มีส่วนเหลือ พร้อมแล้วทุกปัจจุบัน ดับสนิทกลับคืนไปสู่ความไม่มีไม่เป็นไม่เหลืออะไร ไม่เอาอะไรเลย ไม่มีผู้ได้ไม่มีผู้เอาไม่มีผู้เป็น ไม่มีผู้นิพพานไม่มีผู้ไม่นิพพาน เดี๋ยวแต่ความสงบเย็น ว่างเปล่า ไร้ตัวตนไร้รูปลักษณ์ ว่างเปล่าไร้ขอบเขต สงบเย็น ไม่มีความทุกข์ไม่มีความเล่าร้อนอีกต่อไป เพราะสิ้นความอยากได้อยากเอาอยากเป็น อยากรู้อยากเห็นอยากสำเร็จ เหลือแต่ความสงบเย็น เป็นไงล่ะ มันเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงใช่ไหม การเล่าร้อนหาวิธีก็จบลง
จากตั้งแต่รอบที่แล้วจนถึงตรงเนี้ยมันก็ เปลี่ยนไปค่ะ ก็แบบ ค่ะ บางทีเหมือนอันนี้ที่เคยเห็นนะคะเหมือนขับรถอยู่ก็เห็น เขาเรียกมันปรุงเป็นภาพขึ้นมาค่ะ แล้วเราก็ ฟุบอยู่ๆมันก็ พอเราไม่ยึดปุ๊บ มันก็เป็นแค่ภาพอะค่ะหลวงตาแล้วมันหายไปแล้วเราก็ไม่ไปต่อว่ามันภาพนั้นมันจะส่งผลอะไรกับเราอีกอะค่ะมันก็ความอันนี้คาดเดาเอาเองนะคะว่าความไม่ยึดถือคือแบบนี้ค่ะ
ถูกต้องแล้ว
ค่ะค่ะ
ไม่ว่าความคิดไม่ว่าอารมณ์ไม่ว่ามโนภาพ
ค่ะ เห็นภาพค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวไม่ว่าคนรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส
ใช่ค่ะ ค่ะ
เมื่อไม่ยึดถือสิ่งเหล่านั้นก็ไร้ความหมาย
คือไม่เข้าใจว่าความไม่ยึดถืออะไรแต่แวบนั้นอะมันเข้าใจว่า มันคือความไม่ยึดถือไม่เอา แล้วก็มันก็จบแค่ตรงนั้นนะคะหลวงตา
ถูกต้องแล้วไอ้อย่างนั้นเนี่ยเรื่อยไป
ค่ะ ค่ะ
ในปัจจุบันทุกปัจจุบันขณะ
ค่ะ ค่ะค่ะ สาธุค่ะ
ใจมันก็
ค่ะ
สงบความไม่ยึดถือเป็นเหตุ
ค่ะ
ใจที่สงบเย็นว่างเปล่าจากความทุกข์ความเดือดร้อน ว่างเปล่าจากกิเลสตัณหา เป็นผล ความสงบเย็นความว่างเปล่าจากความทุกข์ความเดือดร้อนใดๆเป็นผล สมุลังตัณหังอภุระหะ ถอนตัณหาขึ้นได้กระทั่งราก นิจฉาโตปรินิพุโต เป็นผู้ดับสนิทไม่มีส่วนเหลือ ไม่ใช่ทุกคนจะสอนได้อย่างนี้ สอนได้บางคน เป็นเฉพาะบางคน